เรามักจะรู้จักว่า แอลคาร์นิทีน เนี่ยใช้ในเรื่องของการเผาผลาญ
ค่ะ
กระตุ้นการเผาผลาญการสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือคนที่ออกกำลังกายอย่างเงี้ยจะใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
แอลคาร์นิทีน แต่ว่าจริงๆแล้ว แอลคาร์นิทีน นะคะยังมีผลในเรื่องของการแก้ปัญหา motility ต่ำอีกด้วยค่ะ สารอีกตัวหนึ่งค่ะที่ใช้ในการแก้ปัญหาผู้ชายที่สเปิร์มวิ่งว่ายไม่ดี หรือมี
ค่ะ
motility ต่ำนั่นก็คือตัว แอลคาร์นิทีน ค่ะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเรามักจะรู้จักว่า แอลคาร์นิทีน เนี่ยใช้ในเรื่องของการเผาผลาญกระตุ้นการเผาผลาญการสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือคนที่ออกกำลังกายอย่างเงี้ยจะใช้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แอลคาร์นิทีน แต่ว่าจริงๆแล้ว แอลคาร์นิทีน นะคะยังมีผลในเรื่องของการแก้ปัญหา motility ต่ำอีกด้วยค่ะ
จากงานวิจัยที่ชื่อว่า Effect of Antioxidant Supplementation Containing L-Carnitine on Semen Parameters A Prospective Interventional Study ที่ตีพิมพ์ในวารสาร จี บี อาร์ เอ Assisted Reproduction เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
จากประเทศอิหร่านนะคะครูก้อย
อืม
ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับผลของการทาน แอลคาร์นิทีน ในผู้ชายที่มีภาวะมีบุตรยาก หนึ่งร้อยแปดสิบ คน
ค่ะ ซึ่งภาวะที่มีบุตรยากในที่นี้ก็คืออสุจิน้อย
ค่ะ
การเคลื่อนไหวของอสุจิก็ไม่ค่อยดี
ค่ะ
รูปร่างอสุจิก็ผิดปกติ
อืม
นะคะ โดยทำการทดลองก็คือให้ทาน แอลคาร์นิทีน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม เป็นระยะเวลา สาม เดือนค่ะ
ค่ะ
พบว่า แอลคาร์นิทีน สามารถปรับปรุงคุณภาพน้ำเชื้อของผู้ชายที่มีบุตรยากได้
อืม
แล้วก็ยังช่วยเพิ่มอัตราการเคลื่อนที่ของสเปิร์มได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ